วันนี้แม่ชูชวนเพื่อนๆมาทำมื้อเย็นง่ายๆแต่รับรองว่าทั้งบ้านยิ้มแน่นอนค่ะ เราจะทำกันสามเมนูอบอุ่นหัวใจ หมูย่างถ่านหอมๆต้มจืดเต้าหู้หมูสับเบาๆซดคล่องคอ แล้วก็ผัดผักรวมมิตรสีสันสดใสครบทั้งโปรตีนวิตามินและความรักเลยค่ะวันนี้ฉันตั้งใจจะทำหมูย่างเตาถ่าน ไม่ใช่เพราะใครสั่งแต่เพราะคิดถึงกลิ่นหอมที่ลอยมาจากครัวแม่ในวัยเด็ก ฉันก่อเตาถ่านทีละไม้ใจเต้นนิดๆเหมือนจะย่างครั้งแรก ฉันเริ่มจากเลือกหมูสันคอ ล้างให้สะอาดหั่นชิ้นพอดีไม่บางเกินไม่หนาไป เพราะหมูย่างที่ดีต้องนุ่มตรงกลางกรอบตรงขอบ จากนั้นฉันหมักหมู น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บเล็กน้อย ตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปด้วย คลุกให้ทั่วแล้วพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แม่เคยบอกว่าหมูหมักดีไม่ต้องเครื่องเยอะแค่ใส่ใจพอเสียงหมูกระทบตะแกรงดังชากลิ่นหอมลอยมาตามลม มือหนึ่งกลับหมูอีกมือพัดเตาเบาๆเหมือนพัดความทรงจำให้ชัดขึ้น ย่างจนสุกดีทั้งสองด้านพักไว้ให้คลายร้อนแล้วหั่นชิ้นพอดีคำกลิ่นหอมถ่านยังติดจานน้ำหมูยังฉ่ำอยู่ในเนื้อฉันจัดใส่จานวางข้าวเหนียวร้อนๆข้างๆน้ำจิ้มแจ่วถ้วยเล็กเติมให้พอดีแล้วนั่งลงยิ้มกับตัวเองเบาๆ หมูย่างวันนี้อร่อยที่สุดเพราะมันย่างด้วยหัวใจ วิธีทำน้ำจิ้มแจ่วสั้นๆง่ายๆใส่พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะบีบน้ำมะนาวใส่สองช้อนโต๊ะต้มปลาปลาสองช้อนโต๊ะน้ำตาลหนึ่งช้อนชาเพิ่มหอมซอยผักชีฝรั่งซอยนิดหน่อยแค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดหอมข้าวคั่วกินกับหมูย่างเตาถ่านอร่อยๆแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆแต่หอมอุ่นและกินได้ทั้งครอบครัวค่ะ นั่นก็คือต้มจืดเต้าหู้หมูสับหรือที่หลายบ้านเรียกกันว่าต้มจืดในตำนาน เริ่มจาก โขลกสามเกลอก่อนค่ะกระเทียมพริกไทยเม็ดและรากผักชี กลิ่นหอมเตะจมูกตั้งแต่ยังไม่ลงหม้อเลย จากนั้นเราก็มาปั้นหมู หมูสับหนึ่งถ้วยใส่สามเกลอที่ตำไว้ใส่น้ำปลานิดซีอิ๊วขาวหน่อยแล้วคลุกให้เข้ากัน จากนั้นปั้นเป็นก้อนเล็กๆพอดีคำวางพักไว้ ตั้งหม้อน้ำบนเตาไฟอ่อนๆ พอน้ำเริ่มเดือดหย่อนหมูสับที่ปั้นไว้ลงไปทีละก้อน จะเห็นว่าหมูลอยขึ้นมาเหมือนรอให้เราช้อนความอร่อยไว้ในช้อน จากนั้นใส่ผักตามใจเลยค่ะ ผักกาดขาวแครอทเห็ดหูหนูและเต้าหู้ไข่ที่หั่นไว้ เบาๆมือหน่อยนะคะเดี๋ยวเต้าหู้แตก ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลาเกลือน้ำตาลเล็กน้อย แล้วเคี่ยวต่อเบาๆจนผักสุก น้ำใสๆกลิ่นหอมซึมขึ้นมา พอทุกอย่างเข้ากันดีก็โรยต้นหอมขึ้นฉ่าย แล้วตักใส่ถ้วยยื่นให้คนที่เรารักพร้อมรอยยิ้มอุ่นๆเมนูนี้ไม่ต้องหรูไม่ต้องจัดจานแพง แต่ทำด้วยใจอร่อยที่สุดค่ะ ผัดผักรวมมิตรกลิ่นหอมของความรักในบ้าน เย็นวันหนึ่งฉันเปิดตู้เย็นแล้วเจอผักหลายอย่างที่เหลือจากหลายวันก่อน แครอทซีกหนึ่งเห็ดหูหนูไม่กี่ดอกข้าวโพดอ่อนกำลังดีและคะน้าอีกหนึ่งกำมือ ไม่ต้องคิดนานผัดผักรวมมิตรคือเมนูที่ทั้งง่ายทั้งอร่อยและช่วยเคลียร์ตู้เย็นได้ดี ฉันเริ่มจากล้างผักทีละอย่าง มือหนึ่งจับมือหนึ่งถูอย่างเบามือเหมือนดูแลอะไรบางอย่างที่สำคัญ จากนั้นก็หั่นผักทุกชิ้นให้ขนาดใกล้เคียงกันผัดแล้วจะได้สุกพอดีพร้อมกัน เตาถ่านถูกจุดไฟค่อยๆลามช้าๆ ฉันตั้งกระทะใบเก่าที่ใช้มานานจนมันรู้ใจ เทน้ำมันพืชลงไปพอร้อนก็ใส่กระเทียมบุบลงผัดกลิ่นหอมลอยเตะจมูกทันที ทีนี้ถึงเวลาของพระเอก ฉันทยอยใส่แครอทลงก่อนตามด้วยข้าวโพดอ่อน แล้วเห็ดหูหนูและปิดท้ายด้วยคะน้าเขียวสด เสียงฉ่าของผักกระทบกระทะมันคือเสียงของความสุขในครัว ฉันเติมน้ำซุปเล็กน้อยเพื่อให้ผักนุ่มชุ่ม แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงง่ายๆ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อย ผัดต่ออีกนิดไม่ให้ผักเหี่ยว แล้วยกออกจากเตาทันทีตอนที่ผักยังมีความกรอบนิดๆ ตักใส่จานมองดูสีสันของผักหลากชนิดแล้วรู้เลยว่า มื้อนี้ไม่ต้องแพงแค่ใส่ใจก็อร่อยแล้ว สูตรและวิธีทำหมูย่างเตาถ่าน ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ ผัดผักรวมมิตร น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ฉันจะวางไว้ตรงคำอธิบาย ลองทำกินดูนะคะ ไม่ว่ามื้อไหนก็จะเป็นมื้ออร่อยของครอบครัวได้ไม่ยากค่ะ